นัดโคกระบือพี่น้องทั้งอัน โคกเจริญอำเภอสว่าง เสาร์วันเสาร์ที่ยี่สิบเอ็ดพี่น้องธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตลาดโคกเจริญเมื่อนี้ควายงัวควายก็หลายคือเก่าแหละพี่น้องมีอยู่หนาแน่นอยู่คือเก่า มีเครื่องงัวเลี้ยงงัวงัวเนื้อ ก็คูเขามาซื้อกับพวกเวียดกับเขามาพี่น้อง ให้ห่างกับเขามาหลายอยู่พี่น้อง เห็นรถในห่างมารับซื้อ ทั้งเวียดนามกับเขามาหลายเจ้าอยู่เห็นหลายคนอยู่พี่น้อง วันนี้ก็งัวเนื้อก็คิดว่าได้ขายดีอยู่เพราะในห่างเขา มาพี่น้องมามาเบิ่ง ร่างเขามาพี่น้องห้อยเวียด ครับครับผมแม่นแล้วแม่นแล้วตัวเราปอ ลูกลูกมันบ่ซุ่มมือนี่
มาสองคนกับ
ใส่แม่แม่ลูกบ่ ใส่แม่มัน
นี่แม่ใหญ่ๆนี่
โอ้นี่เนาะ นี่ลูกเพิ่นลูกเถิกบ่หรือลูกเถิกเนาะ ลูกตัวผู้พี่น้องลูกผู้โอ้นี่แม่พี่น้อง สูงร้อยสี่พอดีเนาะสี่บวกหมดแล้ว ลูกแรกมันบ่
ลูกแรกครับ
ลูกแรกคนว่าพี่น้องแต่ว่าสายหูเจ้าน้อยเนาะหูกระทบ หูกระทบเท่าไหร่ราคาเพิ่น
เก้าเจ็ดครับ
สองหมื่นเจ็ดพันเนาะนี่พี่น้องลูกเพิ่นแดงๆ ราคาสองหมื่นเจ็ดพันเด้อพี่น้องเด้อ จะเตะเด้อ
เตะรถ
<laughs> เมื่อไรแล้วก็ส้นอยู่อันนั้นเลยว่านนั่นรักเจ็ดนั่นฟงดงในห้อย ว่า
นั่นล่ะเจ้ามักตั้งสั้นล่ะเจ้าเห็นควายซ้อนว่าซ้อนมักกันนะ
อันนี้เป็นลูกแรกวะนี่
ลูกแม่ลูกสองครับ
โอ้ลูกตัวแม่ลูกตัวที่สองพี่น้องนี่ สูงร้อยเท่าไรร้อย สี่ถอยเนาะ สี่ถอยพี่น้องบ่ถึงสี่ ราคาหลายไปได้แม่นี่
เก้าหกห้าร้อยครับ
สองหมื่นหกพันห้าร้อยตัวนั้นเศร้าเจ็ดตัวแม่ใหญ่เนาะ ห้องห้อยปอเลยพี่น้องเด้อผู้ใดสนใจก็โทรมาเลย
แม่นาง
โอ้แม่นางก็มีเนาะนี่พี่น้องแม่นางหน่อยแม่นางงามแม่นางสาวนาง สาวสาวไทยพี่น้องโอ้สีแดงดีอยู่เด้ สูงร้อยเกือบร้อยสี่ไปแล้วเนาะ งวดแต่ยังน้อยอยู่พี่น้องกกหางบางใหญ่ เบิ่งนี่พี่น้อง เป็นแม่สาว ยังน้อยอยู่พี่น้อง สีแดงดีอยู่ราคาหลายไปได้แม่นี่
สองหมื่นห้าพันบาทครับ
สองหมื่นห้าพันราคาห้องห้องไว้เนาะ ราคาต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้อเบอร์ติดต่อเบอร์
ศูนย์เก้าสอง
ศูนย์เก้าสอง
ห้าสี่ศูนย์
ห้าสี่ศูนย์
หกเจ็ดสองห้า
หกเจ็ดสองห้าพี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาหาห้อยปอมีสองโคมก็แม่นางหนึ่งพี่น้อง ราคาต่อด้วยพี่น้องเด้อเจ็ดร้อยตัวเนาะ เพิ่นว่าคนสวยคนสวยว่าติ <laughs> โอ้มันได้ลูกลักเทียไปนี่
ได้ลูกตัวนึงขายผมขายลูกมันอยู่หลักเจ็ดเด้ตัวผมตัวผมแก้เมาเนี่ยพ่อน่ะ
โอ้ขายลูกออกไปแล้วเนาะ บ่ตัวถอดเมาเนาะบ่
เออ แม่น
โอ้นี่พี่น้องเพิ่นว่า
ตัวผมถอดเมาเนี่ยลูกมัน
นี่นี่
ไปหลักเจ็ด
บรรบรรณงัวเออบรรณงัว
บ่ วันนั้นงัวบ่
ลูกกอดเมาเนี่ย
เพิ่นขายลูกมันไปแล้ว
ผมยังครับมันหูมันหูผมยังครับ
อืม
ว่าต่ำก็สด
สุมันมันม่านบ่นี่
มันจะสมได้สองเดือนนี่พี่พ่น
โอ้สมได้สองเดือนแล้ว
มันสมได้สองเดือน
สูงเท่าไหร่ความสูงเพิ่น
อยู่จะว่าร้อยสี่ห้าบวกบวกอยู่บ่ครับ
เพิ่นว่าร้อยสี่สิบห้าว่าซั่น
ความหมาย
ยาวอยู่เด้พี่น้อง
เง่าดีอยู่เป็นแต่เลี้ยงอยู่เด้ครับ
จะเลี้ยงอยู่ ราคาเท่าไหร่บัดนี่
ผมเปิดไปเศร้าหา
โอ้ราคาสองหมื่นห้าพันนี่เด้พี่น้อง
แมน
แม่นี่
ตัวบักไงเพื่อนล่ะพี่น้อง
สองหมื่นห้าพันราคาห้องต่อรองเลยแม่ลูกกันเด้สัน
อยู่ธรรมศาสตร์ ตัวนั้นผมเป็นของเฮาดีพี่ตัวเดียวตัวเดียวนี่ตัวนึงขายไปแล้วเนื้อน่ะ
เอาเสียเฮาตัวไหนสัน โอ้ห้องเฮาเนาะนี่ห้องห้อยพ่วนพี่น้องโมเมนห้อยท่มห้อยท่ม
ครับ หอยทบครับ เบอร์โทรติดต่อครับพี่น้องศูนย์แปดแปดครับ
เบอร์ติดต่อเบอร์ ศูนย์แปดแปด
ห้าสามสี่
ห้าสามสี่
ศูนย์ศูนย์สี่หกครับ
ศูนย์ศูนย์สี่หก
พี่น้องทั้งบ้านมีว่าแม่มันกระโทรบอกกันได้พี่น้องเด้อ
อืมผู้ใดสนใจเด้อพี่น้องเด้อโทรมา
ผมก็จะไปซื้อไปยังไห้นะครับว่าแม่มัน
บ่มีแม่ไม้มันแม่แม่อันนั้นเด้
ว่าเถิกหน่อยเถิกยังกระซื้อคือเก่าเด้อครับผม
แม่ลูกซื้ออยู่บ่
แม่ลูกกระซื้อครับผมราคาตามสภาพนะครับ
บ่
พี่น้องเด้อ
ตามสภาพเนาะหลายอยู่ไหมไหลหลุดๆอยู่คน
ครับ
พระเจ้าได้เงินไรละพันบ่เนาะ นี่พี่น้อง ไรละได้ได้เงินไรละพันมาแล้วมาหาเลาะง้อไปหาซื้อง้อไปกี้กินเล่นคากินเล่นตัว คนหลายพิษสังเกตที่มือนี่ อย่างนี้นี่เนาะ งามๆเลยสีแดงดีพี่น้อง อืมเท่าไดราคาเพิ่น หมื่นเจ็ดพันห้าร้อยนี่เนาะราคาห้อง ตัวใดเด้อพี่น้องเด้อ งามอยู่เด้สีแดงดีอยู่ เป็นเป็นแม่นาง สิบเจ็ดห้าร้อยแม่นี่เด้อบ้านนี่
ราคาเดียวกันครับกับตัวนี้
โอ้ราคาเดียวกันเนาะ
ตัวนี้ใหญ่กว่า
ตัวนี้ใหญ่มันมันมันบ่คือตัวนั้นเนาะ ตัวนี้ใหญ่ก็ราคาสิบเจ็ดห้าร้อยพี่น้อง แต่ว่าตัวนี้มันงามเด้พี่น้องหุ่นดีเด้ ราคานี่ยังต่อได้อีกเนาะเน็ตเนาะ เพิ่นว่าต่อได้เด้อพี่น้องเด้อเบอร์ติดต่อเฮาเบอร์เท่าใดล่ะ ศูนย์หกหนึ่ง ศูนย์ห้าหนึ่ง ศูนย์เก้าศูนย์เจ็ดเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดอยากได้งัวเลี้ยงงามๆแม่นางแม่สาวเราโทรเข้ามาหาห้อยเน็ตพี่น้องนี่ โอ้รุ่นนี้ต้องป้อนนมเลยเนาะ
ป้อนอยู่ครับ ป้อนก็ได้บ่ป้อนก็ได้ครับ
โอ้นี่พี่น้อง อ่า แม่มันไปใส่นี่
แม่มันเพิ่นขายไปก่อนนะครับ
โอ้แม่ขายไปมันรอดบ่นี่
รอดอยู่ครับเดี๋ยวแก้แข็งดีแล้วครับ
โอ้ เฮายังให้มันกินนี่
เอาอาหารหมูกับห้ามไฮเลียนะ
โอ้อาหารหมูกับห้ำให้เลี้ยเนาะ
ครับ
นี่นี่พี่น้องเพิ่นว่างัวหันน้อยซ้ำนี่ใส่อาหารหมูเด้อนี่
อาหารหมูเบอร์หนึ่งครับมันจะมีนมในหันครับ
เบอร์หนึ่งเนาะ เบอร์หนึ่งมันมีนมอยู่เพิ่นว่า
หมูจะพึ่งยานมอะครับ
อืมนี่งัวน้อยแต่กินบ่ต้องกินนมก็ได้เนาะหยุดหยุดป้อนอยู่
ทามี่ก็ดีครับ
โอ้นมเสริมทำน้ำเนาะ
ครับทามี่ก็ดี
ตัวจักบาทอ่ะนี่
บักเทกแดงกันเศร้าหาครับ
โอ้สองพันห้าบ่นี่
ครับ
<laughs> ตัวนี้สองพันห้าบักแดงนี่ตัวขาวนี่ตัวเถิกบ่
ตัวแม่ครับ
ตัวแม่เท่าไหร่ขาวนี่
สิบเก้าครับ
สิบเก้า โอ้พันเก้า
ครับ
กับสองพันห้าเนาะ งอหน่อยพี่น้องอันซุ่มนี่เด็ดนี่นี่
อันนี้หาสิบห้าร้อยครับ
โอ้ห้าพันห้าร้อยตัวนี้เนาะ
ตัวเล่ตัวแม่ครับ
ตัวเล่แม่ห้าพันห้าร้อยโอ้เขาค่าเขาค่าแต่ใส่น้อยเนาะ โอ้นี่ตัวได้เท่าไหร่ตัวนี้
หกสิบเก้าร้อยครับ
หกพันเก้าร้อยเนาะหกพันเก้าร้อย
ตอนนั้นมา
โอ้นี่ใหญ่ขึ้นมีทุกขนาดมีทุกไส้พี่น้อง
สามหกครับ
อืม เท่าไหร่นี่
สิบเอ็ดครับ
สิบเอ็ดเนาะหมื่นหนึ่งพันนี่แหละพี่น้อง ราคาห้องต่อรองได้เบอร์ติดต่อเขาเบอร์ใดบาทนี่หาเบอร์มา เด้อพี่น้องเด้อหรือมากนี่น้อยจังสี่ก็ได้พี่น้อง ตัวละสองพันหาครับตัวละพันเก้าเพิ่นว่า ราคาห้องต่อรองเอาเพิ่นว่า เดี๋ยวเบอร์ติดต่อพี่น้องศูนย์ยังล่ะ
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
หนึ่งเก้าศูนย์
หนึ่งเก้าศูนย์
เจ็ดหนึ่งเก้าแปด
เจ็ดหนึ่งเก้าแปดพี่น้องผู้ใดสนใจเด้อพี่น้องเด้อโทรเข้ามาเด้อพี่น้อง
ครับ
เขาได้แล้วเขาเจ้าซื้อกัน ฮะ
เก้าพันห้า
เก้าพันบ่นี่
เก้าพันห้า
เก้าพันห้าร้อย ซื้อไปจี้กินหรือซื้อไปเลี้ยง
คือพี่จี
บ่ จี้ปีใหม่นี่บ่
ปีปีใหม่ไปเข้าดาวคนวะ
โอ้ โอ้ไปเข้าดาว เพิ่นว่าซื้อไปเข้าดาวเก้า
เพิ่นว่าอยากเอาหมูไปเข้าดาว
เก้าพันห้าเนาะเอาง้อแล้วเนาะ ไปเข้าดาวอย่าไปเอาหมูมันมัน
ไปไปจูงไปรถผมไป
เก้าพันหนึ่งเก้าพันห้าร้อยหนึ่ง
ลาพูดนั่นก็ขี่รถน้ำเหล้าเมื่อ
นี่พี่น้องได้การเลย
เฮ็ดไปบ่
เอาไปเข้าดาวเพิ่นว่าพี่น้องไล่แล้วเก้าพันห้า โอ้ยอย่าไปเอาหมูแล้วเจ้าซื้อกันหมื่นแปดพัน ซื้อทรงเฉียงเงินเสียโจ้บ่นี่หรือทรงเวียด โอ้นี่พี่น้อง เขาก็จัง งัวงัวเนื้องัวเนื้อ มึงในแม่บอกไงหนึ่งไอ้หัวหน้านี่ โอ้จักบาทละราคาเพิ่น สองหมื่นหกพี่น้องเป็นงัวเล่เนาะ งัวถึกเล่ ราคาสองหมื่นหกมาจากตัวละมื่อนี่ ตัวเดียวนี่เนาะ นี่พี่น้องราคาสองหมื่นหกเกือบร้อยสี่เพิ่นด้วยความสูงมันร้อยสี่เพิ่นบอก เนาะราราคานี่ต่อรองหน่อยเนาะ เบอร์ติดต่อเขาเบอร์
แปดศูนย์ครับ
ศูนย์แปดศูนย์
หนึ่งเจ็ดเจ็ด
หนึ่งเจ็ดเจ็ด
สี่เจ็ดหนึ่งหก
สี่เจ็ดหนึ่งหกผู้ใดสนใจเด้อพี่น้องเด้อโทรมาเลยพี่น้อง มาสอบถามมาต่อรองมาลองเพิ่นพี่น้อง
เอาเอา
เขาเจ้าต่อรองต่อรองตัวใดล่ะนี่
หนีตัวละร้อยห้าสิบ จะเว้ายากหลายค่าแรงขั้นต่ำแม่งเครื่องมือเขาจะเอาสองร้อย
เออ
อันนี้ให้หนีร้อยห้าสิบ บ่หนีร้อยห้าสิบ
จักบาทล่ะ
หนีตัวละร้อยห้าสิบมานะ
ตัวเดียวมันจะ
เอาเอาเอา
สองตัวนี่บ่
เอาบ่หนีจังไหนเดี๋ยวนี้มันจะได้หนีกันได้เหนียวเอา
ยางในถอยอีนี่จึงจึงเลยเนี่ย
หนีตัวละร้อยห้าสิบเดี๋ยวว่ายากไรสมมีไอ้ปล่อยงัวส้นนี่
โอ้ยเหยียบตีนเลย
ว้า
ต่ออย่างเลยต่อยหัวใส่ด้วยติเดี๋ยวมันเกี่ยวดิ
เอาเอาเอา
สองตัว
หนีตัวละร้อยห้าสิบ เอากะว่าสิซื้ออะไรให้หนีตัวละร้อยห้าสิบนึง
ซื้อซื้อซื้อ
เอาเท่าไหร่มองขายพูดเล่าไหม
แปดพัน
เอารอดสองร้อยจบ
สิบแปด
โอ้ยรอดเท่านั้นล่ะ รอดรอดรอด
โอ้ยรอดตักบาทเนี่ย สิบแปด สิบแปดสองตัว ซื้อมาแพงติ ซื้อแพงก็ขายแพงเลยเนาะ เป็นแม่ลูกพี่น้อง ว่าลูกหนึ่งลูกสองบ่เกินหันดอก เท่าไรราคาเปิดไป เปิดไปเท่าไรล่ะ สิบหกเนาะ แม่ลูกนี่สิบหกห้าร้อยพี่น้องเพิ่นว่า นี่ ลูกเขาในหลายดอกพี่น้องเป็นงัวไทยอยู่แต่ว่ามันไทยใหญ่ยังหน่อย ไทยใหญ่แล้วมันเป็นไทยหน่อยสิบสิบหกห้าร้อยเด้อพี่น้องเด้อเบอร์เฮาเบอร์ใดบัดนี่ ศูนย์เก้าหก สามเก้าหก ศูนย์แปดห้าเก้าพี่น้องผู้ใดอยากได้งัวเลี้ยงเด้อพี่น้องเด้อ โทรเข้ามาเลยพี่น้อง แม่นบอกคือคือเถอะ เอาไปแล้วบอกตันเจริญนี่ เห็นไหม ใช่แม่มัน ฉันบอกแม่มันนั่นบอกเอาไปเหรอ โอ้ ว่าเห็นเจ้าของพี่น้อง ยังไงลูกมันอ้วนอ้วนไหมลูกมันไหม เดี๋ยวดูพี่น้องหาเบิ่งเจ้าของมันก่อนเด้อ นี่แม่ลูกมันเลยไหมมันมึนแท้ แม่ลูก ลูก จักบาทเหรอหัวหน้านี่
สามหมื่นสองไหมครับพ่อ
แม่ลูกนี่
ครับ
โอ้พี่น้องลูกมันลูกบีดปัตเตอร์บ่ฮะ
แมน
เพิ่นว่าสามหมื่นสองพี่น้องราคาห้องเนาะ
แมน
ต่อรองเอาอันแม่น่ะแม่นเฮาบ่แม่นั่น
บ่แมนครับบ่แมน
มีแม่เดียวนี่เนาะ
ครับเหลือคมเดียว
แม่เดียวนี่สามหมื่นสองผู้ใดสนใจโทรมาพี่น้องเบอร์เขาติดต่อเขาเบอร์
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
สองแปดสาม
สองแปดสาม
ศูนย์ศูนย์หกสอง
ศูนย์ศูนย์หกสองพ่อยังเหรอ
ห้อยแสง
ห้อยแสงเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
นี่พี่น้องสามหมื่นสองมึงลูกมันไหม
มองขายกับพ่อฮอดดอกสามหมื่นนี่ละ
เนาะ ราคาห้องไว้ซื้อๆพี่น้องมองขายบ่ถึงเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นว่า ผู้ใดสนใจโทรเข้ามาเลยพี่น้อง
เหลือสิบเจ็ดตัว
สิบเจ็ดตัว
หมอขายออกหมด
ได้ขายอะไรไปนี่
ขายออกแล้วตัวเดียว
โอ้บ่ได้ขายบ่จะขายจักบาทอ่ะนี่
ได้หมื่นสามห้าร้อย
โอ้หมื่นสามห้าร้อย เอามาขายเองเลยเนาะนี่พี่น้อง เพิ่นว่าเอามาขายเองเลยบ่ต้องง้อในห้อยเห็นบ่ <laughs> มีรถแกมาขายเลยพี่น้องเห็นบ่เพิ่นตัวอย่างนี่เพิ่นจะเอามาขายเองเลยนี่
ขายของเมื่อคือเขา
บ่ขายก็เอามือเลี้ยงเนาะมันอ้วนมาขายอีกคือเขา
มันได้บ่เบอร์โทร
เบอร์โทรยังบอกมาอยู่ <laughs> นี่พี่น้อง
โอ้ยโซ่ขายลง
เพิ่นว่า
อยู่เงี้ยอยู่ไหนเรียนมันบากพอยศ
เราเรียนมันบากเนาะ
เออนางป้ายโรงเรียนเลย
ผู้ใดอยากได้ไปหาเลยเนาะ
ไปหาเลย
เบอร์
ก็มี
งัวงามก็มีงัว งัวเนื้อก็มี โรงเรียนมันบากว่าติ
นางเรียนมันบาก
เบอร์โทรเขามีบ่ล่ะเบอร์
มีมีอ้วนเบอร์โทรแล้วนะ
ศูนย์หยังล่ะ
ได้
ศูนย์เก้าสอง เจ็ดเก้าสอง สี่ศูนย์หกหนึ่งพี่น้อง
ป้ายมันแปลวได้เลย
เนาะ ป้ายบ้านบากไปเรียกเอาเพิ่นว่าพี่น้องผู้ใดสนใจแล้วโทรเข้ามาเลย แขกมาเราคือมาสายเทอมื้อนี่ค่าซ้ำเศร้าบ่
ค่าซ้ำเศร้าอยู่พอ
ว้า
ตัวเลี้ยแล้ว
ย่ำหนาวดิ
ลงส่งเมียมา
โอ้ส่งก็ส่งเมียมายังดิ
โอ้จะเลี้ยซื่อๆ
<laughs> โอ้ข้าซ้ำเศร้าอยู่ว่าซั่น
ข้าจำเศร้าข้าจำเศร้า
เฝ้าจับส่งมาสึกส่งเมียมาบาดนี่ตายถึงชื่อ เนาะ
โอ้ยนี่แล้ว
แจกบ้าน
เด็กน้อยขนาดเด็กน้อยนักเรียนขี่รถไกลเลยกัดปากใส่หมดเลยเห็นเขาเนี่ย
อืม เพื่อนน่ะเขาเห็นนั่นเขาเห็นส่งนี่นั่น้
เอ ยคนลุกย่ำย่ำคนเขาว่า
นี่ปวดนอนนะจ๊ะ
เออไปโกนหนวดออกไปโกนหนวดออกเนาะ
คนมาเลยได้ที่เด็ดที่มึงนี่ได้จ้ะ
บ่ที่เด็ด
ไถเขาบางในห้องตายมาซักตายเศร้าอยู่เศร้างี้อยู่นี่
เพื่อนน่ะ เพื่อนน่ะ โอ้ยซ้ำเศร้าหลงเอาส่งเมียมาบาดนี้
สี่ห้าร้อย
โอ้แม่นี่สิบสี่ห้าร้อยลูกขายไปแล้ว นี่พี่น้อง ของห้อยแพง สิบสี่ห้าร้อยราคานี่ต่อได้อีกเด้อห้อยแพงเนาะ
ต่อได้จังหน่อย
ต่อได้นิดนึงเพิ่นว่าเบอร์ติดต่อเบอร์
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
หนึ่งห้าสี่
หนึ่งห้าสี่
ศูนย์สองศูนย์สี่
ศูนย์สองศูนย์สี่พี่น้องผู้ใดสนใจเด้อพี่น้องเด้อโทรมาเลยนี่ เป็นง้อเลี้ยงอยู่พี่น้องง้อเลี้ยงตัวนี้ ตัวเมียนี่เก้าพันว่าซั่นมันหันจอยเท่านั้นล่ะ ราคามันถือมันก็จอยเด้พี่น้องเก้าพันของห้อยแพงเฮาบ่
เงินไปจ่ายเพิ่น
โอ้ของไผห้อยแพงแม่ลูกนี่ แม่ลูกของไผ
เออแม่ลูก
เออ
โทรทัศน์ให้เพิ่นนะ
ของไผล่ะ
เศร้าเจ็ด
เศร้าเจ็ดบ่
ห้องห้อง
ของไผก็
ห้อยลี่
ห้อยลี่ อืมเศร้าเจ็ดเนาะ
เออต่อได้จังน้อย
เศร้าเจ็ดโทรมาหาห้อยแพงหรือบ่ นี่พี่น้องเพิ่นว่าเศร้าเจ็ดเด้อพี่น้องนี่ลูกตัวผู้ลูกงามเลยเนาะ เศร้าเจ็ดเศร้าเจ็ดพี่น้องราคาต่อเอาพี่น้อง โทรหาห้อยแผงเบอร์เดียวกันนั่นแหละพี่น้องโทรมาโลด โอ้สิบสี่บ่ตินี่ตัวแม่นี่ตัวผู้เหรอ
แม่ครับ
โอ้ตัวแม่อย่างดีเนาะ หมื่นสี่พันนี่ง้อเจ้าของบ่หรือง้อซื้อมา
ฮะ
ง้อเจ้าของมาขายเองบ่
ครับเสี่ยวเมื่อน่ะมีไฟซื้อ
เอา
สวยน่ะไกลพุ่น
โอ้
อากาศพุ่น
ไปมาแต่ไสเหรอ
มาแต่อากาศ
มาแต่อากาศ เพิ่นว่าจะได้สิบสี่ว่าซั่นพี่น้อง มาแต่อากาศสิเมื่ออากาศมันว่างงาม
โอ้ย
เอาไปแม่นึงละหมู่บ้านนี่เขาแม่ลูกก็ซื้อเศร้า
เพิ่นว่ามันม่านแล้วเพิ่นว่าสมได้จังมือแล้วนี่
ห้าหกเดือนเลยเด้
โอ้ได้ห้าหกเดือนละติ ง้อลูกหนึ่งนี่เด้เนาะ สูงร้อยสี่ไปแล้วพี่น้อง งามอยู่ดิ
งัวเลี้ยง
อืม
งัวแม่มัน
ราคาเท่าไหร่ล่ะพ่อพิน
เปิดไว้สามหมื่น
สามหมื่นเพียงเพียงนี่
ว่าราคาราคาหน้าตลาดไอ้หลังตลาด
ราคาหลังตลาด
ราคา ตลาดอยู่นี่ก็ว่าว่าถึงพูด
โอ้ราคาหลังตลาด หันมาซื้ออยู่นี่ราคาบ่ฮอดปานนั้น
ว่า
นี่พี่น้อง
เบิ่งแม่นี่ล่ะ
เพิ่นว่าราคาสามหมื่นของพ่อพิน
สี่พัน
ราคาต่อได้เด้อพี่น้องเด้อส่งถึงทีเนาะส่งได้ร้อยโลพุ่นบ่นี่ เนาะพ่อพิน
อ่ะ
ส่งได้ฮอดร้อยโลพุ่นบ่
ราคาเต็มมัดกระทงได้อยู่
โอ้หันราคาสามหมื่นหนึ่งร้อยร้อยโลเนาะ เบอร์ติดต่อเบอร์
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
แปดสามเจ็ด
แปดสามเจ็ด
สี่หนึ่งเก้าห้า
สี่หนึ่งเก้าห้าพี่น้องผู้ใดสนใจเด้อพี่น้องเด้อ โทรมาเลยพี่น้องนี่ งามอยู่เป็นตะเลียงอยู่พี่น้อง
ไม่พวกไม่มันพอถึงขึ้นเลย
ราคานี่ต่อรองราคาเราห้อยโฮมราคามัน ราคามันเท่าไหร่ เศร้าเดียวแม่ลูกนี่บ่
บ่ตัวเดียว
เอาอันนั้นไม่ลูกมันบ่สัน เอาว่าไม่ลูกมันเนาะโอ้เป็นแม่สาว เป็นว่าเศร้าหนึ่งว่าสันพี่น้องสมเราไปนี่ สมเราไป โอ้ราคาสองหมื่น
โมเมนต์
ราคาสองหมื่น บ่อ้วนพุ่นเนาะ ราคานี่ต่อได้มาจากตัวมันนี่ อันนี้ก็แม่นเนาะ อันนี้แม่ลูกนี่จักบาทแม่ลูกนี่
แม่ลูกเออไร
หมื่นหกพันนี่เนาะลูกแรกบ่ โอ้เพิ่นว่างัวลูกแรก เป็นแม่ลูก หมื่นหกพันเนาะราคาเนาะ เป็นว่าราคาหมื่นหกพันราคาต่อรองได้ อันนี้แม่น่ะเศร้าหนึ่งของพ่อโฮม เบอร์ติดต่อเบอร์
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
หกหกสอง
หกหกสอง
สามเจ็ดหนึ่งเจ็ด
สามเจ็ดหนึ่งเจ็ดพี่น้องผู้ใดสนใจเด้อพี่น้องเด้อโทรมาเลย พ่อไปแล้วพ่อสนนี่ โอ้ตัวจักบาทแล้วนี่
อยากได้ตัวละ สิบแปด
โอ้ตัวละหมื่นแปดพี่น้องเป็นงัวเล่ งัวเล่ตัวเถิกสายขุน ตัวละหมื่นแปดเด้อพี่น้องเด้อสองตัว
สองตัวห้องสามสิบห้า
สองตัว สองตัวนี่สามสิบห้าพี่น้อง อันแยกกันตัวละสิบแปดราคาต่อรองได้ห้อย โหลดเบอร์ติดต่อเบอร์
ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
ศูนย์สองหก
ศูนย์สองหก
แปดหนึ่งสามศูนย์
แปดหนึ่งสามศูนย์ด้วยพี่น้องเด้อ เอาไปใส่เคียงแน่ไปใส่เคียงแน่นี่แขกนี่ได้งัวบ่ล่ะ ฮะ ถ้าได้คักได้งัวบ่ล่ะแขกสองแขกนี่ ฮะ คือแขกสองแขกนี่ได้งัวเราไปล่ะ
โอ้ได้เนี่ยเหรอครับ
ได้แล้วบ่โอ้
เอาจะได้น้อย
แจกเงินมันเกิดตลาดบ่คือคัก เพราะว่าช่วงมื้อเดียวนี่พันนั้นวันวันที่สิบแปด สิบเก้านั่น เงินไรละพันออกพี่น้องไรละพันออกเขาก็ได้คนละสิบไรก็เดี๋ยวคนละหมื่น ก็ก็บ่หนาแน่นปันคือช่วงเงินดิจิตอลออกดิจิตอลออกนั่นคนหลายอีหลีแต่ว่าส่วนนี้ก็ยังมีอีหลีพี่น้อง เขาเจ้าได้เงินเขาก็จะเขาก็จะเอามาซื้องัวซื้อควายไว้เขาเจ้าว่าอยากใส่ทิมซื่อๆนี่คนหลายเติบอยู่เด้เขาเจ้ามาเลาะเบิ่งอยู่ ถือว่าเป็นผลย้อนอยู่เด้อพี่น้องเด้ออย่าว่าว่าเป็นผลเด้อรัฐบาลแจกเงินเบิ่ง เขาเจ้าก็มาเลาะเบิ่งหาซื้องัวไปเลี้ยง ว่าแพงคือบ่ต่อเอาสั่น
อย่าใหญ่เพิ่น
ต่อเอาตัว
จะว่าต่อเอาจากไร
บ่ ค่าค่ากันจักบาทล่ะ
ยืน เออค่ากันหลายอยู่
โอ้ค่าหลายอยู่เนาะ
ครับ
อืมเนาะ
เพิ่นว่าเบิ่งแล้วเพิ่นแน่ต่อเพิ่นก็ดีใจดอกเนาะต่อเหรียญต่อหัวไป
บ่
บ่เป็นหยัง
เออ
เออ
บาดนี้สิหาทางตุบกันเด้บ่มีเงินว่าเอางัวตุบงัวเติม
เนาะ เอาไปแลกกันเนาะ
เพิ่นว่ามันมีงวดเถิก
เออเอามาแลกกันก็ได้เด้อล่ะเอามาแลก
มาแลกเติมเงินน่ะนะ
เออเติมเงินเอา นี่พี่น้องลูก ตัวนี้บ่คู่แรกนี่บ่ นี่พี่น้องคู่แรกนี่ สักบาทเราห้องไปคู่ดิ
สามหมื่นเก้าพัน
สามหมื่นเก้า โอ้นี่พี่น้องลูกแม่ย่างดี เป็นว่าสามหมื่นเก้า
ผมแล้วได้เดือนกว่า
แม่นั่นสมแล้วเนาะ แม่นี่สูงเท่าไหร่แม่นี่
ผมร้อยสี่สิบบวกอยู่
ร้อยสี่ที่ ราคาสามหมื่นเก้าพันเนาะ ราคาต่อเอาด้วยพี่น้องเด้อ นี่ลูกตัวไหนสัตว์ตัวนี้ ลูกตัวพุ่นเนาะ อันนี้ลูกเทิกพี่น้องลูกตัวผู้ ลูกผู้นี่นี่แม่เพิ่นนี่ นี่แม่เพิ่นนี่เท่าไหร่ราคาแม่ลูกนี่
แม่ลูกสองหมื่นสองหมื่นแปดพันร้อย
โอ้สองหมื่นแปดพันห้าร้อยเนาะ ราคาต่อรองเอาพี่น้องของพ่อพ่วน เพิ่นว่าสมแล้วเบอร์ติดต่อเขาเบอร์
ศูนย์ศูนย์หกห้า
ศูนย์แล้วก็
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หนึ่งหก
ศูนย์หนึ่งหก
สามสามสองแปด
สามสาม ของแขกบ้านเรา แขกบ้านเรา พี่น้อง
ตรงนี้มันถึงหลายขาหนึ่งเขาก็มาถิ่มน้ำกัน
คนสิซื้ออยู่คนซื้ออยู่
มาซื้อบ่กล้าขายแล้ว
ลงมา ซื้อ
ไปหลบยังไงเดี๋ยวนี้
อย่าหลบ
ตัวว่ากันเพิ่นมาซื้อดิ
ยึดการขายแล้วบ่ขายว่าซั่นเป็ดเป็ด แม่นเบิดนี่บ่เมาเบิดเลยยายเอาเบิดทั้งสองครบเลย ครับครับไปเลยครับ มาซื้องัวบ่
มาจากมาเบิ่ง
มาเบิ่งเนาะ
โอ้ยมาเล่นมาหัวซื่อๆนั่นละ
บ่ ยายจะได้ตัวไหนล่ะยาย
ใช่ติดตามนี่พญาวิมลพญาวิมลหันเบิ่ง
บ่ นี่ยาย นี่บ่เอาเบิดทั้งสองเลยยาย เขาเจ้าเขาเจ้ารถให้โทษโทษนะบาทล่ะ
เอื้อนคนละเศร้าหา
โอ้ยฝ้าเอายายฝ้าเอาเศร้าสี่หนึ่ง
สองตัวพี่น้อง
สี่หมื่นแปด
แม่น
ได้สี่ตัวพ่อว่าต้องซื้ออีกยายซื้อเท่เดียวจบรถ เลี้ยงไปรถบ่
แล้วนี่ล่ะซุ่มหนึ่ง
บ่ โอ้ เอาอีกยายซ้ำมันถึก
เ
เจ้าน้อยมันแพงมันจะได้มันหายากเด้
เจ้าไปอยู่ใส่เจ้ามาหาคอยแล้วบ่
เขาเจ้ามาหาซื้อ อยู่บ้านไหนล่ะยาย
คำเจริญ
โอ้คำเจริญเนาะยายเนาะ ซื้อยายซื้อซื้อ มันงามอยู่ดอก เศร้าซีนึงหาใส่บ่ได้ดอกแต่ว่าลาดยังยังก็ยังราคากว่านี่อยู่ว่าลาดตะกี้ ผู้โม่นี่มันงัวมันราคาถูกยายซื้อช่วงมันถูกนี่ซื้อบ่ลุบ
เลี้ยง
ซื้อบ่มีลุบซื้อเลี้ยงบ่มีลุบ เรียกเอาเลยยายให้ไปส่ง เขาเจ้าไปส่ง สี่หมื่นแปดนึงส่งฮอดบ้าน
เพิ่นบอกผมจะไปให้เขา
โอ้เอาไปให้เขาเจ้าหั่นดิ
ครับ แต่ว่าไอ้ไงเพิ่นให้ข่อยอยู่
เพิ่นให้เท่าไหร่ล่ะ
เพิ่นให้ห้าร้อยคือกัน
ห้าร้อยแล้วเนาะไปจะได้แปดพันหาเนาะ
แม่น
ไปไปละไป
ไปละ
ไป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  นี่พี่น้องแปดพันหา ไป คุณบ่กล้าซื้อว่าซั่น ไปไป แปดพันห้าแปดพันห้า
นี่แม่
เป็นงัวเนื้อ
เอองัวเนื้อพุ่นได้แม่
เอาไปขายกินปีใหม่เนาะ
เออได้การนั่นแม่
อ่า หมื่นเก้าพันห้าร้อยราคาห้องบ่หรือราคาต่อเอา
บ่ยังบ่ปีนไปเอาเจ็ดพัน
รถได้บ่นี่
บ่ลดอีกได้พอดีเด้
โอ้มึงขายรถ
เออบ่ขายเลยแม่
หมื่นเก้าพันห้าร้อยเพิ่นว่ามึงขายเลยว่าซั่นของพอเซียนเนาะ เบอร์ติดต่อเบอร์
โอ้ยบ่เบอร์น้ำเมียแม่
เบอร์นะเมียเนาะ
บ่ได้หมด
เบอร์บ่มีเบอร์บ่มี ศูนย์แปดเจ็ด แปดหกศูนย์ เจ็ดเจ็ดสองเจ็ด พอเซียนเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดอยากได้โทรมาเลยพี่น้อง ใกล้ฮอดปีใหม่เลยเด้อพี่น้อง